สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องพนิดาพารวยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะสำหรับชุดตารางเด่นนี้นะคะ มาแบ่งปันพี่ๆเช่นเคยเนาะ อ่าของวันที่ สิบเก้า นะคะ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะอ่าก่อนไปรับชมตัวใหม่เรามาดูผลสรุปของวันที่ สิบเจ็ด กันก่อนนะคะ อ่าวันที่ สิบเจ็ด นะคะ ผลที่ออก หก ตัวก็คือ หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด หก เนาะเดี๋ยวเรามาดูตารางตัวเด่นกันนะคะสำหรับ หนึ่ง หนึ่ง แอดหลุดนะคะอ่า สี่ สี่ แอดมา เจ็ด เจ็ด มานะคะอ่า สี่ มา สอง เจ็ด มา สอง แล้วก็ หก เนาะแอดขาด หนึ่ง กับ หก นะคะ พี่น้องจ๋าขาด หนึ่ง กับ หก เนาะ อ่าทีนี้มาดูล่างของ หก ตัวนะคะแอดสรุปทั้ง หก ตัว ห้า ตัว สี่ ตัวเนาะส่วน สาม ตัวบนเราเหมือนกันนะคะ แต่ล่างแต่ละพื้นที่เล่นไม่เหมือนกันเด้อพี่น้องจ๋า ล่างของ หก ตัวก็คือ หนึ่ง สี่ แอดมี สี่ หนึ่ง นะคะ เข้าในตัวกลับเนาะ อ่าล่างของ ห้า ตัวก็คือ สี่ เจ็ด อ่ะแอดมี เจ็ด สี่ แล้วก็ล่างของ สี่ ตัวก็คือ เจ็ด สี่ อ่ะ เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด สอง เด้งนะคะ ส่วนบนเนาะ สี่ เจ็ด หก เจ็ด แอดไม่ถึง เจ็ด หก แอดถึงแค่ เจ็ด ห้า นะคะ อ่ะก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยเนาะพี่น้องจ๋าวันนี้มาช้านะคะแอดเพิ่งเลิกงานนะคะ อ่าเพิ่งเลิกงานมาตอนห้าโมงนี้เองเนาะพี่น้องจ๋าอ่ะไปกันต่อของวันที่ สิบเก้า นะคะ อ่ะก่อนไปรับชมนะคะ เรามาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าชื่นชอบค่อยตามเนาะอ่ะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ อ่ะก่อนอื่นเรามาดูกันเนาะว่าอ่ะตารางตัวเด่นแอดมีตัวไหนกันบ้างนะคะ อ่ะตารางตัวเด่นแอดก็จะมีหนึ่งเอาลืมเปลี่ยนปากกาอ่ะมีสี่ หก หกหรือเก้านะคะ ศูนย์ สอง แปดนะพี่น้องจ๋าอ่ะมาดูตัวที่แอดจับคู่เนาะ แอดอ่าล่างไว้แล้วเนาะพี่น้องจ๋าแต่ว่าไม่ได้อัดคลิปเนาะเมื่อเช้ารีบออกไปทำงานนะคะ กลับมามาอัดต่อให้ อ่ามาดูตัวที่แอดจับคู่นะคะสำหรับตัวเด่นตัวเด่นก็คือสองกับแปดอ่ามาดูสองกัน สองก็จะมีสองศูนย์ สองสี่ สองหก สองแปดนะคะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดหกนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูในชุดกันเนาะสำหรับในชุดกันนะคะแอดก็จะมีศูนย์สี่ หกสี่ หกศูนย์ แล้วก็หกห้าเนาะหกกับเก้าตัวเดียวกันอย่าลืมกลับหัวเนาะเดี๋ยวแอดเขียนไว้ให้ด้วยนะคะ อ่ะมาดูกันว่าแอดเน้นไปในตัวไหนกันบ้าง อ่ะถ้าใครชื่นชอบศูนย์หนึ่งใส่ไปด้วยเด้อพี่น้องจ๋าอ่ะมาดูกันนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะก็จะมีสองศูนย์ สองแปด แปดสี่ แปดหก หรือแปดเก้านะคะหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะ อ่ะมาในชุดกันนะคะก็จะมีศูนย์สี่ หกห้า หรือเก้าห้านะคะอ่ะถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะถ้ามีตัวที่ชอบค่อยตามเนาะบนล่างนะคะพี่น้องจ๋าก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆวันเลยนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ